สมมติยังไม่แตก
อ่า แกะได้ไหมแกะได้ไหม
มันยากอะ
เฮ้ยน้องไมค์ก็แกะออกมาแล้วหน่อยหนึ่งนะอ่ะ
นี่
ได้ไหม
เนี่ย
ได้ไหมรูปนี่ เฮ้ย อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีใช่ไหม ใช่ไหมนี่ในหนังก็ใช้กันใช่ไหม ได้ไหมได้ไหม ออกยัง
แตก
อ่ะ
แตก
แตก แตกคุณก็ต้องโดนกำจัดนะดิ
สวัสดีค่ะวันนี้เราพบกับช่อง Smile Family YouTube เอ๊ะนี่อะไรอ่ะ โอ้นี่คือขนมน้ำตาลนี่เอง นี่มันคือขนมน้ำตาล เพื่อนๆดูสิ รูปล่มด้วยสงสัยจะยากนะ แกะยากมาก
จะแกะได้ไหม
ต้องได้อยู่แล้ว
อืม แล้วมันต้องแกะไงอะ ตามรูปไปเหรอ
ทำรูป
เฮ้ย วิธีที่หนึ่งเราควรทำไง
ลากเส้นไปตามรอย
ตามรอยอะ แกะหักเราจะโดนอะไรน้องไม้
โดนยิง
โดนยิงตายเลย ในเกมใช่ไหม
ใช่
อันนี้มันเป็น ขนมน้ำตาลในเรื่องของอะไร Squid Game ใช่ป่ะ เราต้องแกะให้ได้ใช่ไหม ถ้าแกะไม่ได้ในเวลาที่กำหนดเราก็จะโดนผู้คุม ยิง
กลาง
อ่ะ <laughs> แกะยากไหม
ยากนะ
อันนี้น้องไม้ไปซื้อมาที่ไหน
ที่งานวัด
อ๋อซื้อมาเล่นใช่ไหม ได้ไหมเนี่ย
ไม่ใช่
ออกไหมออกไหม
ตรงนี้ได้แล้ว
ออกเหรอ
เนี่ยตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม
จริงๆต้องจับเวลาใช่ไหมน้องไม้
ไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับหรอ
ต้องจัดแต่ว่านายไม่จัดใช่ไหม
ดูดิว่าจะออกไหม
มันเหนื่อยกว่าเดิม
แกะรูปร่มนี่มันยากใช่ไหม
มือเจ็บแล้ว
อ๋อแต่ว่าในเรื่องอ่ะ
ดูมือดิแดงเลย
เขาเห็นอ่ะ ในเรื่องพระเอกก็ได้รูปร่มใช่ไหม รูปร่มนี่คือยากสุด
ล่มดาว ล่มดาว
จริงๆมีรูปอะไรมั้ง
ล่ม หัวใจ วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยม
อ๋อแต่เราได้นี่มา
ล่ม
ล่ม แกะได้ไหม ถ้า
แกะยากเลย
แกะยากแต่ถ้าแกะไม่ออกเรามีวิธีอะไรไหมแกะได้ไหม
ยาก
เฮ้ยทำไมแค่แกะออกมาแล้วหน่อยหนึ่งนะ
นี่
ได้ไหม
นี่
ได้ไหมได้ไหม โอ้ยได้เริ่มได้เขาเอาน้ำตาลทรายอะไปลนกับไฟแล้วก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวให้มันเหนียว แล้วก็มาหยอดในแม่พิมพ์ใช่ไหมน้องไม้ แล้วก็เอาอะไรอะปั๊มลงไปเป็นรูป เฮ้ย อันนี้คืออีกหนึ่งวิธีใช่ไหม ใช่ไหมนี่ในหนังก็ใช้กันใช่ไหม ได้ไหมได้ไหม ออกยัง
แต่
ฮะ
แ
แตก แตกคุณก็ต้องโดนกำจัดนะดิ จริงๆอ่ะเขาต้องจับเวลาด้วยนะน้องไม้ถ้าสมมุติว่าจับเวลา
นายจะเปลี่ยนด้านเพราะด้านนี้มันคู่
เขาให้กี่นาที 3 นาทีป่ะ3 นาทีนี้ถ้าใครทำไม่ได้ก็โดนกำจัดไป นี่ อ่ะ ได้ไหมได้ไหม นี่ ใน Squid Game มาเขาก็จะเป็นอะไรอ่ะใช้วิธี
นี่นายจะเลียไปเรื่อยแล้วก็แกะไปเลย
เลียไปด้วยแกะไปด้วย เฮ้ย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  ไหนขอดูอีกทีขอดูอีกทีได้แค่ไหนแล้ว เฮ้ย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  ได้ไหม
ไม่ได้เลย
ได้ไม่ได้เลยแถมยังหักด้วย ลองชิมดิลองชิมดิรสชาติเป็นไง เป็นไง เป็นรสชาติของน้ำตาลใช่ไหม ทำไมเขาต้องเอาน้ำตาลมาเป็นเกมอย่างนี้ด้วยนะน้องมันเนาะ เขาก็เข้าใจทำเนาะ ได้ไหมน้องมัน ไปหมดแล้ว
ไม่
โอ้
ไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้ว หักยากมากใช่ไหม ในเกมนี่ก็ทำได้ยังไงไม่รู้นะมีเวลาแค่น้อยนิดเองอะ ซึ่งมันต้องใช้ความพยายามใช่ไหมน้องไม้ แล้วเราทำได้ไหมเนี่ย
ไม่ละ
สรุปคือ ไม่ได้ด้วยเพราะว่ามัน
แตก
แตกแล้วมันก็แข็งด้วยใช่ไหม
ของเสียหายหมด
ของเสียหมด
วันหลังเพื่อนๆอย่ามาซื้อรีวิวเหมือนน้องไม้นะ
ทำไมอ่ะ อะไรของเธอ นี่ แล้ว สรุปคือ ทำได้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้ ดู ยากมากเลยดูแล้วทำเละซะด้วย แต่ว่ามันแข่งอะเนี่ย เป็นพ่อพ่อก็ทำไม่ได้ หิวอ่ะ โอเค หิว โกโกวา ขอตัวลาไปก่อนนะ เกมน้ำตาลนี่เราทำไม่ได้โดนกำจัดไป
วันหลังไปซื้อมาลองด้วยนะแล้วคอมเมนต์มาบอกด้วยว่าทำได้หรือเปล่า
โอเค วันหลังถ้าเพื่อนๆทำได้เอามาอวดน้องไม้ด้วยนะวันนี้น้องไม้ทำไม่ได้โกโกวาขอลาไปก่อนวันนี้ จบการรีวิว บ๊ายบาย
ปัง